ใช่ไอโจไหม เฮ้ยหน้าคุณจอดก่อนจอดก่อน
มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัว
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
แก้เผ็ดแก้เผ็ด ฆ่าเชื้อได้ด้วยแล้วแก้เผ็ดได้ด้วย
ผมก็น้ำเปล่านะครับบวชอยู่ครับช่วงนี้
บวชเหรอ
บวชอยู่
ทำไมไม่โกนหัว
<laughs> ว่า
เอามาชนแก้วหน่อยนึง
เดี๋ยว ว่าจะไปลาสิกขาปีใหม่อยู่
ลาสิกขา
อ๋อผมขอชิมก่อนนะครับ
คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอา
สวัสดีครับอยู่กับเราได้เดี๋ยวจัดให้นะฮะวันนี้ก็ ธรรมดาครับเหมือนเดิมไปหาอะไรกินแซ่บๆครับ ก็ผมเห็น เหมือนนั่นนะ ต้องดูทางนู้นครับตากล้องเหมือนเห็นเหมือนรถส้มตำนะครับ เหมือน ผมขับไปแล้วเมื่อกี้ผมกลับรถมาคืนเหมือนเห็นเหมือนรถไอ้โจนี่แหละ ใช่ไอ้โจไหมทุกคนลองสังเกตดูนะครับ ใช่ไอ้โจไหม เฮ้ยหน้าคุณจอดก่อนจอดก่อน ไม่น่าคุ้นๆครับ ใช่ไอโจแล้วบ้างเนี่ย ใช่ไหมน่าจะเป็นไอโจ Channel นะใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวลงไปดูครับ ใช่ไอโจ Channel ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเจ้ามาจากไหนเนี่ยผมใส่แมสก่อน
โอ้
ตอนโอใส่ไปเลย
อ๋อตำปลา
บ้านทางบ้านตักกินบ้าน
ครับผมก็ถ้ามัน2-3 เม็ดมันอ่อนไงสำหรับช่องผมมันต้องสัก100 เม็ดอ่ะ
เอาจะทำช่อง YouTube ด้วยเหรอ
ทำครับ
ช่องชื่ออะไรนะ
ชื่อช่องได้เดี๋ยวจัดให้ครับ
ได้เลยจัดให้
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจัดให้เอาส้มตำตำป่าพริก100
ครับผม
เม็ด
ใช่
โอเคเดี๋ยวรู้กัน เอา
อันนี้ถ้าขาย ราคาปกตินี่
40 บาทครับหนึ่งครก
40 บาท
ใช่
ก็ถือว่าไม่เยอะจะหาซื้อกินกับพี่นี่โซนไหนหรือว่าพี่วิ่งแค่ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านครับ หมู่บ้าน
ชื่อหมู่บ้านถาวรใช่ไหมครับ
มาตะวัน
ไออำเภอแท่นบัลลังก์นะครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติดิอำเภอเฉลิมพระเกียรติดิ
อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับหยอกพี่แกไปงั้นแหละนี่ก็
จังหวัดบุรีรัมย์
มาลองดูได้ครับ ดู
มาลองดูได้ความแซ่บมันอยู่นี่มาดูเลยความแซ่บมันอยู่นี่ทุกคน
ผม ส้มตำแซ่บ
เดี๋ยวผมจะให้เจ้าชิมก่อนนะ
จะใช้ก็ใช้ไปค่ะกูไม่ใช้ค่ะ
อันนี้ก็คือ มาเจอผมทีผมจัดคำโอ้ให้ชิมเลย เพิ่มเติมอะไรไหมเพิ่มพริกไหม
สุดยอดเลยพี่ขอแล้วพี่
เอาตามนี้นะ โอเคเดี๋ยวจัดใส่ถาดไปหามุมดีๆนั่งกินกันเนาะ
ครับผม
ไปครับ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินทีเดียวครับ
นี่นะครับสุดยอดเลย ไป
สวัสดีครับไอ้โจ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็อยู่กับเราได้เดี๋ยวจัดให้แล้วก็
สวัสดีครับ
โจ Channel นะครับนี่ครับ
ผมครับโจ Channel นะครับโอเคครับ
ก็ผู้ติดตาม1 ล้าน sub ครับก็
1,400,000แล้วครับ
โอ้สุดยอดครับทางก็นั่นแหละแบ่งมาทางผมสัก 1,000 ก็ได้ครับตอนนี้
1,000เลยเหรอเอาขอ ทานน้ำใจน้อยๆ
ครับผมหนึ่ง
ถ้าชอบชื่นชอบช่องของอะไรนะ
ได้เดี๋ยวจัดให้ครับ
ได้เร็วจัดให้นี่สามารถกดติดตามได้เลยนะครับเนาะ
ครับผมก็
จากแฟนคลับช่องโจ Channel ครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณล่วงหน้าครับวันนี้ก็มากันที่ส้มตำ100 เม็ดนะครับตำป่า100 เม็ด
ตำป่า
โอ
แล้วก็มาแบบฉุกเฉินด้วยขับรถสวนมาเจอกันเสยวะ
้ ฉุกเฉิน เห็นทางข้างทางเขาเรียกผมลิขิตเขาว่าผมลิขิต ขีดเขียนให้
ให้มาเจอกัน
อย่า ว่าจะพูดขีดเขียนให้อันนี้
ที่เห็นเรานั่งไม่ใส่แมสนี่คือ ฉีดวัคซีนกันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็
ครับผมครับ
อีกอย่างเป็นคนจังหวัดเดียวกันเนาะเขาค่อนข้างเข้มงวด
ครับผม อยู่บุรีรัมย์ครับ ครับ
มาเดี๋ยวมาลุยกันดีกว่าเนาะ
อ๋อ
กินเผ็ดได้นะขอตั้ง100
กินได้กินได้ครับ
เม็ดนะเจ้าเนี่ย เราเจอกัน100 เม็ดเลยนะ ส่วนผมก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัว
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
แก้เผ็ดแก้เผ็ด ฆ่าเชื้อได้ด้วยแล้วแก้เผ็ดได้ด้วย
ผมก็น้ำเปล่านะครับบวชอยู่ครับช่วงนี้
บวชเหรอ
บวชอยู่
ทำไมไม่โกนหัว
<laughs> ว่า
เอาชนแก้วหน่อยนึง
เดี๋ยว ว่าจะไปลาสิกขาปีใหม่อยู่
ลาสิกขา
อ๋อผมขอชิมก่อนนะครับ
คอมันแห้งที่คอมันแห้งพอเอา
โอ้ช้อนคือน้อยแท้
อืม
นี่แหละเขาเรียกว่าช้อนฉุกเฉินครับ ลืมบอกไปเรามีไก่ย่าง
โอ
อะไรเลย้นะไก่ย่างบ้านนอกครับผมนะฝากด้วยนะครับ
Okay.
โอ้ยเดินหนาก่อนเลยนะเจ้า
อืม
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เขามารับชมคลิปนี้ทำช่อง YouTube ผ่านมาบ้านถาวรนะครับสามารถแวะมาคือเพิ่นก็ได้ครับ
ครับ
จับโจทย์ผมใส่ว่าจะไปขายของตลาด ไปบ่ฮอดตลาดซ้ำ
อืม
เหมาไปเลยว่าท่านเพิ่นว่า เดี๋ยวจ่ายค่าตัวให้ว่าท่านเราข้าวขวดนึงว่า
<laughs> ขวดเล็กด้วยนะ
เดี๋ยวลองขวดเล็กด้วย มาครับพอดีท่านได้กินเขานะขอกินกับน้องเพิ่นนี่แหละ นะครับสีไก่ย่างทุกคน อุ้ย ทำปลาเผ็ดๆพริก100 เม็ดนี่ผมไม่ย่านเนี่ยใครร้องน้ำตาไหลก่อนคนนั้นแพ้นะแต่เจ้าขึ้นนิ่งเถอะว่ากินไม่จะค่ำแล้วเนี่ยสองค่ำแล้วขึ้นนิ่งอยู่เลยวะ
โอเคครับ คำ เดี๋ยว มันเดี๋ยวว่าผมไม่แน่จริงไงเดี๋ยว <laughs> นี่
ปาด
ครับผมเอ้ามันตกโอ้ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็เรียกมันเฮียใช่ไหม
นี่เฮีย
นี่เนาะ
ก็เจ้าเวอร์ไปแล้วน่ะแสดงหรือเปล่าวะเดี๋ยวดูก็รู้ครับ แต่พอดีแต่ว่าเพิ่นหนิ่งอีหลีป่ะของแท้ได้นี่เจอของแท้แล้วเรางานนี้
อืม
นี่คาโบครับทุกคนจัดไปเลย
อืม
อย่างนัว เผ็ดน้ำเลยนะ
อืม จริงๆอ่ะผมคิดว่าพี่อ่ะเป็นคนหนองคาย
หรือว่าจะไปอยู่หนองคายวะ
<laughs> อาจจะมีนะเพราะว่า <coughs> ภาษาคล้ายๆครับ
ใครอีสานบ่
ที่ไหนได้เป็นคนบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์เปื่อเรานี่แหละ
อืม ได้นิ่งๆครับ
ผักกระเทียมโคตรกรอบอ่ะ
อืม อันนี้ที่เขาว่า รายได้เดือนหนึ่งหลักแสนจริงไหมครับขายส้มตำเฉยๆเนี่ย
ถ้าขยันขายได้ครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้หรอก
ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่นะช่วงโควิด
ใช่ ต้องให้คนมาซื้อเยอะๆถึงจะมีรายได้แบบเหมือนที่เขาทำขายกันพวกยำดังๆอ่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ฝากช่องเจ้าแล้วกันนะไปโปรโมทให้หน่อยนะ
ครับผม
อันนี้คือพูดจากใจเลยแบบอร่อยไหมหรืออะไรเงี้ยวิจารณ์ได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
ถ้าเอาแบบ
ผมจะได้ปรับปรุง
ถ้าเอาแบบคนรู้จักก็อร่อยทำต่อไปครับ <laughs> เอาแบบคนไม่รู้จักไหม
กำลังใจดีมากเลยแบบ
<laughs> เอาแบบคนไม่รู้จักแล้ว ถ้าเอาแบบคนไม่รู้จักก็ อย่าขายเลยพี่ทำ YouTube เหมือนเดิมอ่ะ อันนี้หยอกหยอก
YouTube มันได้เงินเยอะกว่านะ
หยอกหยอกครับก็อร่อยครับผมชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว มันแล้วแต่คนนะผมว่า
บอกเลยผ่านไปผ่านมาเนี่ยลองมาชิมครับผมแล้วจะติดใจ
ลองมาโดนกันนะ
ของแท้ขอ100 เม็ดได้100 เม็ดขอ200 เม็ดได้200 เม็ดครับ
ก็เหมือนผมว่า โอเคอยู่ครับ โอเคโอเค อร่อยอร่อย
ไปย่างนัวๆคุยเข้ากัน
อันนี้ขายไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
30 บาทครับ
30 บาท ได้เยอะนะครับ ถ้าเป็น
ไม่ใหญ่
นัง ซื้อแถวบ้านผม35นี่ถูกกว่า 5 บาท
35 40 มันจะยุบมันเนี่ย ต้องเอาคำโอนะ
คาโม คาโม
มีอาการแล้วเว้ยมีคนมีอาการเว้ย
คาโมนี่คือ ยังไงครับคาโม
ทำยังไง
เป็นภาษาเขมรใช่ไหมหรือว่า
ผมพูดขึ้นมาเอง
อ๋อก็เหมือนเป็นวลีของตัวเองคาโม
ใช่
ผมต้องไปคิด ของผมนี่ก็จัดไปโซโล่เลยอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันว่า ผู้ใดเก่งกว่ากันนะตอนนี้ ผมนี่มาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ตอนแรกเจ้านิ่งๆตอนหลังเจ้าคือไม่ค่อยนิ่งแล้ววะ
ขึ้นตาแล้ว ก็ถือว่า ยอมแพ้พี่แล้วกัน
ใครจะถอดใจก่อนกัน
ผมก็เผ็ดจริงเนาะ
ตำทั้งครกเนาะ ไอ้คลิปตอนตำผมไม่ได้ถ่ายนะครับน้องเขาถ่ายกันไปดูในช่องของน้องเขานะ
ครับผม
ช่องอะไรอีกรอบนึง
ได้เดี๋ยวจัดให้ครับ
ได้เดี๋ยวจัดให้ลองพิมพ์ลงไปใน YouTube ครับได้เดี๋ยวจัดให้เขาจะมีขั้นตอนการที่ผมตำอยู่
ครับผม ก็จะมีคลิปตอนที่ว่าไปเจอกันยังไงครับก็ นั่นแหละครับก็จะมีเสียงเพราะว่าเจอกันข้างทางนะครับจะมีเสียงรบกวนเยอะนะครับ เสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมา
ตอนนี้ไม่ถึงตลาดขอกินก่อนแล้วกัน
อันนี้คือ ก็ต้องไปตลาดตอนเย็นใช่ไหมครับไปซื้อวัตถุดิบมาเพื่อขายพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปขายของด้วย
ก็ถือว่าดีเนาะ
ดีครับ
ก็ พูดไปเดี๋ยวดราม่ากัน
แต่มันไม่ดีตอน ที่ผมเผ็ดนี่แหละ เอาที่ละเจ้าเก่งหลายอ่ะ100 เมตรนะ โอ้ ได้พริกลูกโดดคือกันว่าลูกนึงมานี่เอาออกดีไหมนี่ เฉยเชิงไม่ออกแล้วครับกินรส
ปกติพี่ก็ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วใช่ไหม
ได้ครับ กี่แก้วเนี่ยน้ำเปล่า
หลายแก้วแล้วครับ <laughs> เริ่มออกอาการแล้ว
3 แก้วแล้ว ผมแก้ว2แล้ว
ก็เร็วๆนี้ก็น่าจะมาคอลแลบอีกทีนะครับ
เป็นเมนูเด็ดๆเลยนะ อันนี้มันไม่ได้ตั้งใจกันเนาะ
ครับลาบเป็ดก็น่าดีนะ ผมว่าจะทำหมูหันอยู่แต่
ได้นะบอกล่วงหน้าเดี๋ยวผมหาหมูไว้
ใช่ ก็โอเคนะผมก็ เนาะ หมูหัน
เราบ้านเดียวกันด้วยง่ายๆ โอ้ยยังไม่ได้กินหมูยอเลยว่ะ น้ำตาแตกก่อนแล้ว ดูเหงื่อทุกคนการันตีได้
ก็ ขอยอมแพ้ไอ้โจแล้วกันครับ <laughs> เผ็ดจริงๆ
ยอมเลย โอเคนะรู้เรื่อง
ครับ ยอมแพ้ครับ
ยังนี่เขาแบ่งเขตกันแล้ว อ่ะหมดแล้ว
ครับผม ปิดคลิปเนาะ
โอ้ my god
ครับผม
เจ้าครับอร่อยมากๆ
คลิปมา คลิป <laughs> เผ็ดแล้วลิ้นพันคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับ
<laughs> ดีพักกันเรา โอเค
ครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอา สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อกับช่อง
ครับผม ได้เดี๋ยวจัดให้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับสำหรับ
ครับผมบ๊ายบาย
FC ทุกๆช่องครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้
โอ้
รู้สึกเผ็ด
โอ้